สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆนั้นเลี้ยงหมาสายพันธุ์ไหนกันมาบ้างครับ และเพื่อนๆนั้นอยากรู้ไหมว่าสุนัขพันธุ์กลางที่น่าเลี้ยงนั้นมีสายพันธุ์ใดบ้าง แล้ววันนี้ทางช่องเราเลยจะพาไปพบกับ ห้า สายพันธุ์สุนัขพันธุ์กลางที่น่าเลี้ยงและก็น่ารักมากๆครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลย สายพันธุ์ที่หนึ่ง ชิบะ อินุ น้องหมาญี่ปุ่นที่ทุกคนนั้นนึกถึงเป็นอันดับแรกก็คงจะเป็นชิบะ อินุครับ สุนัขญี่ปุ่นที่มีลักษณะเด่นที่เห็นก็รู้เลยครับว่าเป็นสุนัขญี่ปุ่น เป็นสุนัขขนาดกลาง หูตั้ง ขนสั้นสองชั้น โครงหน้านั้นเหมือนกับจิ้งจอกครับ ปากโค้งเหมือนยิ้มอยู่ตลอดเวลา ความสูงประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า เซนติเมตรครับ เลี้ยงดีๆนั้นสามารถมีอายุยืนกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว มีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น มีขนาดเล็กที่สุดของสุนัขญี่ปุ่นครับ เป็นพันธุ์เฉพาะที่ห้ามเพาะพันธุ์นอกประเทศญี่ปุ่น เป็นสุนัขนักล่าในสมัยก่อนครับ คำว่าชิบะนั้นในสมัยก่อน อาจจะหมายความว่าขนาดเล็ก หรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือพุ่มไม้ครับ ส่วนคำว่าอินุแปลว่าสุนัขครับ สุนัขพันธุ์นี้เคยเกือบสูญพันธุ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ได้มีการนำชิบะ อินุที่เหลืออยู่สามสายเลือดก็คือ ชินชูชิบะ มิโนชิบะ ซานอินชิบะ มาพัฒนาสายพันธุ์จนเป็นเหมือนทุกวันนี้ครับ ส่วนนิสัยใจคอชิบะ อินุ มีความกล้าหาญ ซื่อสัตย์ ที่เจ้าของแต่จะไม่ค่อยสุงสิงครับ จะเว้นระยะห่างกับเจ้าของแต่ต้องมองเห็นเจ้าของตลอดเวลา ห่วงเจ้าของจนทำให้ไม่ถูกกับคนแปลกหน้าครับ รักอิสระ ร่าเริง ว่องไว ใจดี ค่อนข้างเอาแต่ใจนิดหน่อยครับ ฉลาดแต่ดื้อ มีพลังงานสูง ชอบไล่ล่าสัตว์ตัวเล็ก เนื่องจากเมื่อก่อนนั้นเคยเป็นสุนัขนักล่ามาก่อนครับ โรคประจำสายพันธุ์ที่สามารถพบได้ในชิบะ อินุ โรคสะบ้าเคลื่อน และโรคเกี่ยวกับกระดูกครับ โรคสะบ้าเคลื่อนนั้นจะพบบ่อยมากสุดในชิบะ ส่วนโรคข้อสะโพกเสื่อมนั้นจะพบได้น้อยครับ ต้องควบคุมอาหารและพาไปออกกำลังกายเพื่อน้ำหนักจะได้ไม่เยอะเกินไป จนทำให้เกิดโรคดังกล่าวได้ครับ เพราะชิบะ อินุนั้นมีพลังงานที่เยอะพอสมควร ควรพาไปออกกำลังกายเป็นประจำ เลี่ยงการเลี้ยงในพื้นที่ลื่นๆครับ ภูมิแพ้ ภูมิแพ้นั้นเป็นโรคที่พบได้ไม่บ่อยนักครับ แต่ก็มีความเสี่ยงที่สุนัขพันธุ์นี้นั้นจะเป็นได้ครับ ควรพาสุนัขของท่านนั้นไปตรวจสุขภาพบ่อยๆ เพื่อการรักษาที่ทันท่วงทีนั่นเอง โรคเกี่ยวกับตา โรคเกี่ยวกับตานั้นจะพบได้ไม่มากนักครับ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่สูงอยู่ดี ควรพาน้องหมานั้นไปตรวจสุขภาพตาเป็นประจำด้วยครับ โดยรวมแล้วถ้าเลี้ยงชิบะ อินุอย่างถูกวิธี ก็จะเป็นสุนัขที่แข็งแรงมากๆครับ และก็จะมีอายุยืนยาวอยู่กับเราไปได้นานๆครับ สายพันธุ์ที่สอง ซามอยด์ สุนัขเรียบร้อย สีขาว ยิ้มแล้วน่ารัก ขนฟูสวย แข็งแรงจากจากรูปลักษณ์ที่ดูแล้วสวยงามครับ ปากดำ มุมปากนั้นหยักนิดๆ ทำให้ดูเหมือนกับยิ้มอยู่ครับ เกิดเป็นบุคลิกเฉพาะเรียกว่ารอยยิ้มของแซมมี่ หรือว่าแซมมี่สไมล์ เพศผู้นั้นจะมีความสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เซนติเมตร ส่วนตัวเมียนั้นจะสูงประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรครับ ตาเป็นวงรีสีดำ น้ำตาล ฟ้า ใบหูนั้นหนาตั้งครับ ตั้งตรงสามเหลี่ยม มีแรงเยอะเพราะเป็นสุนัขที่ถูกใช้งานในอดีตครับ หนึ่งในสุนัขที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดในโลก ถูกพัฒนาสายพันธุ์โดยชนเผ่าซามอยในภาคกลางตอนเหนือของไซบีเรีย เป็นสุนัขที่ใช้ลากเลื่อนและก็ต้อนกวางเรนเดียร์ครับ ถูกเลี้ยงดูอย่างดีจากชนเผ่า ถึงขนาดให้ไปนอนในเต็นท์เลยเลยครับ ปัจจุบันด้วยความที่ใจดีเข้ากับคนได้ง่าย จึงถูกนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านครับ ส่วนนิสัยของเขาเป็นสุนัขที่ใจดีครับ เป็นมิตร ฉลาด เข้ากับเด็กได้ดี เข้ากับมนุษย์และก็สัตว์ตัวอื่นๆได้ดีมากๆครับ โดยความที่สุนัขพันธุ์นี้นั้นใจดี เป็นมิตรกับทุกคน อาจจะไม่เหมาะในการเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เพราะจะยิ้มให้คนแปลกหน้าได้ครับ ติดเจ้าของสามารถตายแทนเจ้าของได้ครับ ต้องการได้รับการเอาใจใส่จากเจ้าของมากๆ ไม่ชอบที่จะถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง แถมยังมีพลังที่เหลือล้น บางทีอาจจะชอบไล่จับสัตว์ ชอบวิ่งเล่น เพื่อระบายพลังงานที่เกิดออกมาได้ครับ ส่วนโรคประจำสายพันธุ์ก็มีโรคสะโพกเสื่อม ที่เกิดขึ้นเมื่อมีน้ำหนักตัวที่เกินเกณฑ์ครับ เนื่องจากเป็นสุนัขใช้งานทำให้มีพลังงานเยอะมากครับ จึงทำให้น้ำหนักตัวนั้นขึ้นง่าย ทำให้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างถูกต้องครับ นอกจากนี้ยังมีโรคเกี่ยวกับดวงตา อย่างต้อกระจก ต้อหิน ประสาทตาเสีย ที่ทำให้ตาบอดได้เลยครับ แล้วโรคเบาหวานนั้นก็มีความเสี่ยงครับ ผู้เลี้ยงนั้นควรควบคุมอาหารให้น้องซามอยให้เป็นอย่างดี และควรพาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำครับ สายพันธุ์ที่สาม ไซบีเรียน ฮัสกี้ สุนัขมึนๆ ซนๆ hyper เดอเดอดาดาบ้าง ที่นึกถึงอันดับแรกนั้นก็เป็นพันธุ์ไหนไปไม่ได้ครับ นอกจากเจ้าไซบีเรียน ฮัสกี้ ด้วยลักษณะนิสัยที่เด่นมากๆ ในด้านความซน ความดื้อ ความมึน จนทำให้หลายๆคนนั้นติดภาพลักษณ์นี้ครับ หูตั้ง ตาสีน้ำตาล ฟ้า อาจจะพบได้ข้างละสีครับ คอตั้งตรงสูง หางเป็นพวงโค้ง รูปร่างลักษณะนั้นใกล้เคียงกับสุนัขป่าครับ มีต้นกำเนิดในดินแดนไซบีเรียตามชื่อไซบีเรียนครับ ส่วนคำว่าฮัสกี้นั้นได้มาจากชื่อที่ใช้เรียกชาวอินูอิตครับ เดิมทีนั้นถูกเลี้ยงโดยชนเผ่าชักชิ ซึ่งพยายามพัฒนาสายพันธุ์ให้มีความแข็งแกร่ง เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในชนเผ่าครับ เป็นสุนัขที่ถูกเพาะพันธุ์มาจากสุนัขในวงสปิต ปัจจุบันนั้นถูกนำมาเลี้ยงในบ้านครับ ส่วนนิสัยของเจ้าไซบีเรียนทุกคนนั้นก็อาจจะรู้ดีครับ เพราะว่ามันนั้นมีนิสัยเดือดๆดาๆเออเออแต่จริงๆแล้วเป็นสุนัขที่ฉลาดมากครับ มีความ hyper ที่สูง แต่มีสมาธิที่สั้น พลังงานสูงเนื่องจากเป็นสุนัขใช้งานลากเลื่อนมาก่อนครับ รักอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง บางทีก็ขี้บ่น เถียงเก่งด้วยครับ และก็ฝึกยาก แต่เป็นสุนัขที่เป็นมิตรกับทุกคนมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นใคร แม้แต่คนแปลกหน้าก็เป็นมิตรได้ เพศผู้นั้นมักต้องการความสนใจครับ และชอบอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของมากกว่าเพศเมีย เขานั้นมองทุกคนเป็นเพื่อนหมดครับ ส่วนโรคประจำสายพันธุ์ก็เป็นโรคผิวหนังครับ เกิดจากการตัดขนที่สั้นเกินไป โรคเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับช่วงด้านล่างของลำตัวครับ ถ้าไม่ได้รับการออกกำลังกายหรือว่าควบคุมอาหาร ก็จะมีน้ำหนักที่มากเกินไป จนทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับกระดูกต่างๆได้ครับ นอกจากนี้ยังเป็นโรคที่พบได้สุนัขทั่วไป ควรพาน้องนั้นไปตรวจสุขภาพเป็นประจำด้วยครับ สายพันธุ์ที่สี่ บีเกิล สุนัขแสนซน หูขนาดใหญ่พับลง ตัวใหญ่กว่าสุนัขไซส์เล็กไม่มาก จะเล็กกว่าสุนัขไซส์กลางพันธุ์อื่นครับ มีสีสามสีก็คือ ขาว ดำ น้ำตาล ใบหน้านั้นน่ารัก ดวงตากลมโต สีน้ำตาลอ่อน มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษครับ เป็นสุนัขในกลุ่มฮาว เป็นสุนัขที่ใช้ในการล่าสัตว์เล็กอย่างกระต่ายครับ เป็นสุนัขที่ชาวอังกฤษนั้นนิยมเลี้ยงครับเป็นสุนัขที่มีประสาทสัมผัสด้านการดมกลิ่นเป็นเลิศ บ้างก็มีความเชื่อว่าบีเกิลกับแจ็ครัสเซลเทอเรียนั้นเป็นญาติกันอีกด้วยครับ ปัจจุบันบีเกิลได้รับการเลือกเป็นหนึ่งในสุนัขดมกลิ่นที่ใช้ตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยในงานด้านความมั่นคงครับ และทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ และนิยมนำมาเลี้ยงภายในบ้านอีกด้วย ส่วนนิสัยของบีเกิลจอมซนเป็นสุนัขที่จอมป่วนครับ ชอบทำลายข้าวของ มีความฉลาดที่สูงมากๆ สุภาพ เป็นมิตร ร่าเริง เอ๊ะ จริงเหรอ มีความกล้าหาญ มีพลังงานที่เหลือล้นครับ เนื่องจากเมื่อก่อนนั้นเขาเป็นสุนัขล่าสัตว์มาก่อน ไม่ชอบถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง และก็ไม่ควรทิ้งให้อยู่ลำพังครับ ไม่งั้นบ้านคุณนั้นจะเละแน่นอน ด้วยความซนและพลังที่เอ่อล้นออกมาของเขานั่นเองครับ ส่วนโรคประจำสายพันธุ์ของบีเกิลเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่เสี่ยงเป็นโรคอ้วนครับ เนื่องจากผู้เลี้ยงนั้นให้อาหารไม่ถูกต้อง แล้วก็ แล้วก็ควบคุมการให้อาหารได้ไม่ดีพอ การพาไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากเป็นสุนัขที่มีพลังงานเยอะ ซึ่งโรคอ้วนนั้นก็อาจจะนำโรคไขข้อกระดูกมาเพิ่มได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีโรคที่เกี่ยวกับตาอีกมากมาย เช่น โรคต้อกระจก โรคต้อหิน โรคม่านตาเสื่อม โรคหนังตาที่สามอักเสบ และยังมีโรคลมชักอีกด้วยครับ โรคไตที่ต้องคอยระวัง และคอยพาสุนัขของท่านนั้นไปตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอครับ สายพันธุ์ที่ห้า พ็อมโบรค เวลช์ คอร์กี้ พ็อมโบรค เวลช์ คอร์กี้ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าคอร์กี้ครับ เป็นสุนัขขาสั้น ป้อมน่ารัก ส่วนหัวนั้นคล้ายกับสุนัขจิ้งจอกครับ ใบหูสามเหลี่ยม หูตั้งตรง ตาเข้มใส หางสั้น ขนยาวปานกลาง เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เวลช์ แต่เดิมทีเป็นสุนัขเฝ้าฝูงวัวครับ แต่ในเวลาต่อมากลายเป็นสุนัขที่โปรดปรานของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง จึงทำให้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกครับ และเป็นที่นิยมชื่นชอบในวังอีกด้วย สุนัขสายพันธุ์นี้ถูกพัฒนาสายพันธุ์ที่เมืองพอมโบกชาย ต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นชื่อพอมโบเวลช์คอร์กี้ สันนิษฐานว่าเกิดจากการผสมมากมายหลายสายพันธุ์ อาทิเช่น สวีดิชวอลฮุน คีชอน ปอมเมอเรเนียน ซามอย นอร์วีเจียนเอลฮาว สปีด เป็นต้นครับ ส่วนนิสัยของเจ้าคอร์กี้มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวครับ ใจดีมากๆ เชื่องและก็เชื่อฟังเจ้าของมากๆครับ ฝึกง่าย สุภาพอ่อนโยน กระตือรือร้น ขี้เล่น แจ่มใส ขี้ประจบ แถมมีสัญชาตญาณในการเฝ้าบ้านได้ดีด้วยครับ โรคประจำสายพันธุ์ น้ำหนักขึ้นได้ง่าย โรคเกี่ยวกับหลังครับ โดยส่วนตัวที่ยาวกว่าขา และมักจะเป็นโรคตาแข็ง เป็นโรคที่มีปัญหาเกี่ยวกับตาครับ นอกจากนี้พันธุ์นี้ก็ยังเป็นโรคที่พบได้ในสุนัขทั่วไปครับ ควรพาน้องหมานั้นไปตรวจสุขภาพเป็นประจำนั่นเอง สำหรับใครนั้นที่เป็นเจ้าของทั้งห้าสายพันธุ์นี้ ก็อย่าลืมดูแลสุนัขของท่านให้เป็นอย่างดีนะครับ ควรควบคุมการให้อาหาร พาน้องหมานั้นไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ เพื่อสุนัขของท่านนั้นจะได้มีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวอยู่กับท่านไปได้นานๆครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ หรือว่าคลิปใหม่ๆจากช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ